สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย หาโอกาส ลงคลิปนะครับท่านผู้ชม เราอยู่ที่ RB 135 บ้านข่อยนะครับ ปรับปากแบบ ช่างคอนเนอร์ไฮแคป เละนะครับ กาศ 10:15 น.เช้ามาจาก พะเยานะครับ เละ เข้าหน้างานไม่ได้รออยู่หน้างาน ปากแบบปรับปากแบบ เบอร์ 16ครับท่านผู้ชม ฝนตกนะครับฝนตกก็ทำให้ หน้างานแฉะ ครับ เทะ ทดสอบระบบเสียงด้วยนะครับท่านผู้ชมเสียงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เสียงผมสั่งไมค์มาใหม่ขาดขาดหายหายนะครับท่านผู้ชม ขอประทานอภัย ก็สักคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขอบคุณ ที่สนับสนุน 3,400 Subscribe ทดสอบเสียงใหม่2ตัวนะครับวันนี้เอาอีกตัวนึงมาลองดู ระบบเสียงจะเป็นแบบไหน ติชมมานะครับท่านผู้ชม คอดบีมนะครับคอดบีมภาษาช่างคอดบีม ภาษาบ้านเราก็ ปากแบบปรับแบบนี่แหละนะครับ เบอร์16 RB 135บ้านข่อยลำปางนะครับ เสา26ต้น ครับเดี๋ยวเราจะไป134กันต่อเขตอำเภองาวนี่แหละนะครับ ช่างมา ตรวจร่วมนะครับ เป็นเสารถไฟ กรนะครับช่างกร มาเนี่ยนะครับหน้างานท่านผู้ชม เละตุ้มเป๊ะเลยหมด เหล็กมาสต็อกไว้ girder นะครับคานเนี่ยคาน girder เรียก girder ช่าง18ถึงเบอร์26ครับเสร็จ วางเสร็จแล้วนะครับก็รอ เทพื้นไล่มา ให้ได้สัก4 span แล้วก็จะขึ้นไปเก็บกัน เมื่อวานมาเก็บทีละ เก็บทีก็ยังไม่ครบสแปนยังไม่ครบ ก็เลยต้อง เบรกงานไว้ก่อน เราให้ได้4 span นะครับท่านผู้ชมถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิป นะครับก็ทดสอบเสียงไมค์ไปด้วยนะครับบางทีเสียงไมค์ผมมันเบา นะครับตัวเก่ามันจะเสียงชัดเจนกว่านี้ ผมสั่งมา2ตัวไมค์คู่นะครับเสียงสัญญาณไม่ค่อยดี ครับขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็พยายามนำเสนอคลิป พร้อมด้วย ระบบเสียงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เราอยู่ที่อำเภองาวนะครับ บ้าน มันข่อยอำเภองาวลำปาง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเละประมาณนี้ ฝนตกทั้งคืน ครับก็พา ท่านผู้ชมนะครับอัปเดตการสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเช้า อยู่ที่พะเยานะครับเข้านั่งงานไม่ได้ครับก็เลยไม่มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ครับมาสายๆแล้วมาข้ามมาลำปางฝน เพื่ออำนวยครับเป็นใจ ก็เข้ามา นั่งงานได้สะดวก แต่ก็เละแบบนี้ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเราไปเจอกัน RB 134แล้วก็139อยู่เนี่ยแหละบริเวณนี้แหละสัก 4-5 กิโล ครับ พบกัน คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ครับช่องรถไฟไทยถูกใจกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ Subscribe ให้ คนทำคลิป ครับ ก็ยัง อยู่กัน อีก หลายปีนะครับท่านผู้ชมที่จะเสนอคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับโชคดีมีเงินใช้ เจอกันคลิปหน้านะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปครับสวัสดีครับ